ป้อมนี้แล้วนน
ต้องจักโตเราไปครับนี่ป้อมตีงอยู่ไหมครับ
แต่จักยังมียัง
ครับพ่อ
เป็นน้ำบุญอยู่ไหม
คืออยู่ด้วยครับพ่อเฮ้ย
เมนอีหลีพี่น้อง
ปานนั่นอีหลี อู้พอแล้วพี่น้องโทษโทษโทษ พุ่นนะพี่น้องอุ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อครับมายามเบ็ดน้ำพ่อน้อยเด้อครับ เสือเบ็ดเสือมองไว้นี่ละครับนี่น้ำยั่งครับ เหยื่อลูกกบเหยื่อหวกคือเก่าละครับแต่มีที่เสือหลายได้มันนี่สามสิบกว่าหลังครับเสือจุดเดียวเลยออมมองนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เสือมองไว้สี่ห้าเซนครับมองห่าง เริ่มตั้งแต่ห้าเซนขึ้นไปฮอดแปดเซน อยู่พุ่นสองสองเซนอยู่ตรงนี้สามเซนครับนี่โอ้ปัดตองกายพุ่นไปบอนอยู่พอ ตอนนั้นแบบ ตอนไม่ได้เสื้อมองบอนแถวนี้พี่น้อง พ่อเสื้อมองปุ๊บไปปุ๊บไป
ฉลาด
บอนพุ่นโอ้ลบไว้ปะนี้บ่ปะตองกาย
<laughs>
ปะลงไปลุ้นเบ็ดนำกันครับ คือบ่น้อมันคือนิ่งเหลียวเบิ่งคันเบ็ด
ยามเบ็ดก่อนครับพี่น้อง
สามหลางแล้วครับมีท่านเห็นป่าจักตัวอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นป้อมแปดเส้นตีงพี่น้องมึงหนีเลย
เส้นนี้ละให้มัน คือติงเธอเดียวคือมีจัดเลยลูก
<laughs> ได้ย่างกี่ลายกระติงครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวรอลุ่นด่างน้ำกันครับ
อย่ามือนจักหน่อยได้อลูกตามเตาฟัง
เลิกบ่ครับพ่อพ่อคือได้ใส่ด่างไปหอดพุ่นได้ครับ
ตรงนั้นโทมหูไปละตอนเสือพ่อปัดย่างเสือเบียดไปน้ำฟังสนินบ่ละ
ครับ
บัดนี้มีที่ผู้เสือกกลักว่าละ
พอมันเลยดีดไปทางพุ่น
เออว่าละผู้มองหันผัดไปอันจับอันต้นอันนี้ผัดปันดอหักก็เลยมีผู้บัดนี้
ครับ
ก็คอยยองไปเลยปล่อยทิมข้าวทิมข้าวไป
อืม
บัดนี้พอไปฮอดมุมพุ่นบันโค้งลัดสนี่ด่างลอยออกไปตอน บัดลงยามใครแต่ว่าถือเสื้ออันนั้นมานำอยู่ครับพี่น้องเอา ยามเบ็ดสะก่อนยังละผ้ายามด่างครับ
ลุ่นน้ำกันครับพี่น้อง
ปลาเบ็ดมีได้จักโตพี่น้องมีถือเลยมันสามสิบกว่าหลังวันนี้เรามายามมองครับยามพี่ก่อนครับ แต่ว่าตามยืนท่าพ่ออยู่นี่ก็ได้เด้อพ่อพ่อซื้อไปหอดหันนั่นตรงนี้มันเลิก
ครับ
พอถือกล้องลงน้ำเลิกอะไรมันก็ มีความเสี่ยง
<laughs> โอ้นะ
ดินกับดินร่อนๆ
มียังเหรอครับพ่อ
มันอยู่เซิงพุ่นเลยลูก
กระตึกบ่ครับพ่อ
มันดืดๆๆถึงแล้ว
เฮ้
พอปดปดมองบางอย่าง
ย ได้รุ่นแล้วครับ
มันอยู่เซิงไก่เด้เซิงพุ่นละ
ครับพ่อ
แต่มีหัวว่าป่าเผลอถ้าลุ้นเด้อพี่น้องเลย ยามมาบักหลายเติบเลยท่านเห็นจักถูอยู่นี่ด่างห้าเส้นครับนี่ แต่ว่าปดอันมันห้องยาวบางอย่างคือทิดๆๆหนดมีสัญญาณแถวๆนี้ฝากปุ่มป้อมไปจังเลยนะ
ไก่ๆป้อมนี่บัดนี้ครับ
ว่ามันสหันแล้วจะ คืนมันก็ว่ามันฝะป่อมไปจังไหม ตึ๊ดๆศูนย์มือ
ฮึบ
มันคือมีเห็นตัวดีโอ้
ผู้นี่เด้ปลาบู เฮ้
เจอปลาบูแล้วพี่น้อง
นี่ครับ
ปลาบูติดมองห้าเซนครับ ตัวมีใหญ่ไปเลยครับพองามๆนี่นะ อืม เป็นปลาบูเนาะแทน เมื่อนั้นเสือเจ็ดเซนถือสามตัวไปในแทน มันนี้เอาห้าเซนมาลงห้าได้ปลาขาวสันเนาะพี่น้อง เห็นปลาบูตัวนึง
จิตอีกดีครับพ่อ
นี่ดิ
เฮ้ย ปลาขาวเจสวัสดีครับพ่อ
แม่น
ปลาเจปลาเป
ก็ ผู้ไทยบ้านเฮาฮ้องก็ว่าปลาปีปลาขาวปี
ปลาแฉกครับ
<laughs> สองตัวแล้วพี่น้องทารุ่นต่อครับ
เขามุมนี้เนาะครับเนาะผมมันดีเทค
ปลาบอลหมูคือมีค่อยถือเนาะ
ต้นนี้อย่างนี้ครับพ่อ
สิเลย โอ้ยเพราะว่ามันหนามงัวเลี่ยคือหนามหันนี่ละ
น้ำหัน
เป็นเฟื่อยหนามทั้งเบิดอะลูก เกาะคนดีแท้เด่น เบิ่งนึงเนเลยคือต้นผักเนาผักคะมีแม่นเด้อพี่น้อง
อืมอีกแล้ว
นานนานโอ้โห
โอ้รู้ตีครับพ่อ
แม่นรุดแล้วบ่ โอ้มีรุดแล้วพี่น้องนะ
เฮ้ย
นี่ มันตายแล้วล่ะมาตัวนี้ตายแล้วนี่ใครอยู่ตายใหม่อยู่
ตายไปครับนะ โอ้เที่ยวนี่ติดปลาบูครับผม
คือมีท่านได้ตายก็มีแน่เด้ เบิ่งบัดคือเงือบมันยังติงอยู่
ตัวที่สามแล้วครับผมด่างหาเส้นครับ
ห้าเส้นครับพี่น้องมัน
หลุนน้ำกันครับ
แถวนี้เสือตื้นๆดอก มองเลิกแท้กับมีถือจักตัวบางยา ฟาร์มขึ้นมา ข้างเทิงพี่บอสนะ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ปลายังล่ะครับพ่อตาย
ปลาบูคือเก่าตายเสยพี่น้องนะ
โอ้
ใครอยู่มีเน่าอย่าว่าได้คือปลาตองมีเน่าดอกนี่ ตายังดำอยู่
ปลาบูตัวที่สามครับ
เออตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สามกับปลา
ปลาขาวเปตัวนึงปลาขาวเปน้อย
ปลาขาวเปตัวหนึ่งเป็นตัวที่สี่
ห้องยาเลยที่แรกพ่อก็นึกว่ามันปลาห้อง
ครับ
ยกขึ้นแล้วมันมีเห็นผลึก สุด
อ๋อ มีแถมบ่ครับพ่อ
มีแถมตัวนึงครับพี่น้องติดอยู่ล่างสุดปลาบูคือเก่าครับ
อ๋อ
โอ้ตายเนาะ พอตะแห้งได้อยู่หรอกแผ่หนึ่งก็ได้ ล้างกันได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้รุ่น รุ่นสามเส้นต่อครับ
รุ่นเด้อพี่น้องสามเส้นห้าบาทนี่
เป็นแต่มีความหวังบ่ครับพ่อครับมึงนี่
จักจังคือข้าวมีตีงเลยได้มั้ยนี่เงียบ ไม่ได้เพราะว่าคือบ่ละ
โอ้ยามมาที่สุดแล้วครับพี่น้อง
ได้ตัวเดียวข้อรอพี่น้องฮะนะ
นี่นะครับ
ปลา ปลาตาแดงขึ้นไปไทยน้อยบ่นี่
ผลงานสามเส้นหาครับผม <laughs> ตัวหนึ่ง
มื้อนี้ มีที่การเลยพี่น้องมาทางเส้นตื่นมีชื่อ
ความหวังหมู่บ้านนี่ครับนี่
คือว่าปลามันแล่นขึ้นหอมนี่นะเห็นน้ำไหลจะลุยจะลุยอยู่
ครับ เหลืออีกสองพื้นที่ได้รุ่นต่อครับ
ตัวเดียว สามยังสามผืนเดียว
ครับพ่อ อันนี้ดามจากดังจากเส้นเนี่ยครับพ่อ
ตัวนี้เจ็ดเซนตัวอยู่ทางผ่านแต่ว่าพอเราไปให้หกเซนก่อน
อืม ครับพ่อ
ง่ายออกจากทางย่างกัน คือมีเห็นไปแล้วแถวนี้ก็ได้ซักไว้นี่ก่อน มันต่ำทางย่าง
พี่น้องครับหกเส้นพอหน่อยยามมาตั้งแต่พูดแล้วครับผม
มีที่จักตัวเลยพี่น้องเหรอ
ตามนี้ หกเส้นหกเส้น
เส้น ครับ คือซ้ำซ้อนเดี๋ยวนึกว่าปลาบูมันละเฟือจะนำฟังนำเพลอฉันว่า บัดนี้เรายามเจ็ดเซน จะลักนั่นละเอามานี่คือเก่าละ
ครับ
แต่ว่าพอเราไปเอามาแต่ทางเก่ามันยังกู้ง่ายมันยังดึงขึ้นฝั่งง่าย มองเริ่มเลิกกัน หวดขึ้นมาเลย นี่คือจักตัวพี่น้อง
เมื่อแล้วโอ้
สุดแหละ
เจ็ดเส้นเฮาบ่ถือบ่ครับพ่อ
มีที่เพลยจักตัวเลยได้พี่น้องฮะน่ะ โอ้ เป็นตาถือดีดีดังกับเป็นตาหมานมันคือมีถือเพลย ฟ้ากระบอนดีได้พี่น้องมีได้เพลย เดี๋ยวพ่อเอาขึ้นวางไว้แถวนี้พยายามคืนนี้บัดนี้คืนสุดท้ายนะครับบัดนี้ยังแปดเซน
พี่น้องครับผมพ่อน้อยพยายามแปดเส้นมาแล้วครับ พูดนะครับผม
ถือจักตัวอยู่ได้พี่น้องเลย
<laughs> แปดเส้นกันติดกันติดโตงามๆเลยแล้วครับผม แต่ว่า สงสัยตะป้อมมองนี้แหละครับนี่ติงดึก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 ยุ่งนี่เฮ้ย ไม่
มันเป็น คือสีจมๆแถวนี้ลูก
เอาแล้ว พี่น้องเอ้ย
แต่ก็มีท่านมั่นเจอดอกวะเป็นข้าวข้าวมันดักๆลงพี่น้องเลย
แปดเส้นของงามๆ
มาแย่งครับพี่น้องเบิ่งดู
ครับพ่อ
คือเป็นข้าวสีต่ำๆ ก็มีท่านได้เห็นเผลออยู่
เที่ยวๆนี่แหละครับแต่ว่าต้องต้อง
เห็นป้อมตีงป้อมนี้แล้วเนาะ
ต้องจักโตเราไปครับนี่ป้อมตีงอยู่ไหมครับ
แต่จักยังมียัง
หลุนน้ำกันครับผม แปดเส้นเฮ้ยของเอียง
มีแม่นแถวนี้บรุนะมันเป็นน้ำบุญอยู่ไหม
ครับพ่อ คืออยู่ด้วยครับพ่อ
เป็นน้ำบุยบุย เดี๋ยวกันเด้อ
เฮ้ย
แม่นอีหลีพี่น้อง
ปลานั่นอีหลี อู้พอแล้วพี่น้องเปิดไฟก่อนไปกำครับผม
ปลาอี ปลาอีกำ ปลาอีกำพี่น้อง
โอ้
ตัวงามอยู่ที่พี่น้องเลยอันนั้น
โถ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  พ่นนะพี่น้องโอ้ย
ปลาตัวตัวงามอยู่นี่เนาะ
ตัวงามคักขนาดเลยครับเป็นๆเลยครับนี่
โอ้ได้การอยู่พี่น้อง
โอ้ได้แล้วไอ้ปูเราได้เอาก็ได้
แต่ยังอยู่เดินน้ำอยู่ได้ลูกมันทันได้ว่า
โอ้ครับพ่อ
ฟาดหาดปุดโล
อันยังว่าขั้นขึ้นฟังไอ้พึ่งว่าเนาะครับเนาะ
แม่นลูกปุ่นนะเกี่ยวไหม
แต่ว่า มันเหมือนจะป้อมอ๋อป้อมนั่นทิ้งตัวนี้ทิ้งเนาะ
เดี๋ยวกันเด้อหามอง
โอ้ย
ต้องเอาไม้ออกแล้วนะพี่น้อง คันละปดปลากลางว่างก็ไม่ได้ คันกระสั้นกับกู้ไปไม่ได้ต้องหักไม้ออกสักก่อน
สุดยอดเลยครับ
ต้นแสง
โอ้ยได้แห้งกันมาแล้ว
ปลาตัวนี้ละนี่เนาะ อย่าดีนเด้อคันดีนหาดปุดมัดซิดเลยเด้อเฮา
ปลานี่บ่หนาดินไปไหนเนาะครับ
ก็มีแน่ได้ลูก
โอ้แต่ว่าปากมันเป็นตุ่มเป็นแบบว่าก็ยังแนวรับรสเนาะ มีอย่างพอติ้งอีกดีครับพ่อ
พ่อก็มีมันเจอ
เพราะว่าขันติดตัวนึงมันก็ต้อง
คือมันหางตัวนี้กระดิกบ่สินี่
มันก็ต้องมีตามมาหรือไปครับ
<laughs> ก็มีในมันเจอ
<laughs> เอาเอาใจซอยรุ่นซอยพอหน่อยครับผม นี่แหละครับผมพื้นที่สุดท้ายพึ่งได้มาแบบมีแห้ง
เฮ็ดซะเลยเนาะบัดนี้
เปลี่ยนแผนครับ
มัน
สิปลดครับผมสิปลดก่อนครับ
ว่าละปดก็มีเป็นตะปดใดพี่น้อง
มันของคักดีครับพ่อ
กู้ไปทางไม้เลยนะเนาะ
เอาครับพ่อ
ไม้ก็หักได้แน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ดีนวางยาไปตะหาดจังซั่นเนาะ
โดดจ้วบมันนึงครับตกใจหมด
เฮ้ย ไม้ตัวนี้เอาละห่อไว้ซอยก็เป็นไปได้ดีเนาะเอาพอจับข้าวได้
ครับพ่อปลดใหม่คือ ดุนต่อครับผมดุนต่อ อย่าจริงได้บอกละ
เด้ออย่าดีนได้
<laughs> ไปครับผม
คันดีนมันหาดปุดเลยเด้ อันน้อยๆนึง
สงสัยนี่นี่สงสัย ให้
แล้วแม่ตัวนี้ละลูกมันหางมันกระดิกเด้
ครับพ่อ
ยืดยับโลด โอ้ต้นแสงทั้งบัด
ของ สุดแล้วบ่ครับพ่อครับแปดเส้นเฮา
ยามแล้วแล้วเด้พี่น้อง ตัวเดียวครับพี่น้อง
ตัวเดียวคุ้มๆครับผม
ใครตัวได้ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง
ตัวงามตัวใส่ขนาดขนาดซ้ำไปปูเล่าได้เลยครับพ่อนี่
ซับเดียวเลยมัน
แม่นครับพ่อใส่ประมาณเดียวกันครับ
อืมไข่อยู่ยังถือเลยตัวนึงพี่น้องเอ้ย จะก็เลยจะได้ ต้นแสงครับพี่น้อง ไป กลับบ้านเราไปพดตะบ้านพุ่นละครับพี่น้องบ้าน ไกลมาก็คือยังไงเห็นกัน เออบาด เห็นเป้าป่า เออนั่นแหละป่า
สวัสดีครับก่อน
ปลาเห็นบ่
สวัสดีครับ ก้มหัวด้วย ก้มหัวครั
เห็นไหม
บ ปลาใหญ่เห็นอยู่บ่ล่ะ ปาด สวัสดีนะคะ
นี่แหละครับพี่น้องผลงานที่ได้มื้อนี้ก็ได้ก็มีปลาบูแน่ครับสามสี่ตัวบ่ ครับตัวตัวตรงตน โชคดียังได้ปลานี่ตัวนึงครับพี่น้อง โอ้มันห้องไหมครับ เห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องครับ ปลาอีก่ำครับ ว่ามันสะหันแล้วมันกำกำดำดำครับ คลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกไปยามเบ็ดยามมองกับลูกเขยครับนี่แหละครับผลงานที่ได้ปลาเบ็ดมีได้จักตูครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ